ลูกค้าแพ็คใส่กล่องเดิมมา คืนมาได้ แต่ต้องแพ็คมาดีๆ
ปล่อยมือก่อน ปล่อยมือก่อน
มา อ้าวไปใช้มาแล้ว
ปล่อยมือก่อน เขาบอกว่ามันเป็นไร
ใช้กับของเขาไม่ได้ เฮ้ย มันจะคืนได้ยังไงอ่ะ
ไปไม่ได้สภาพนี้นะ
เฮ้ย เราให้คืนได้นะ แต่ว่าของอ่ะ จะต้องไม่เอาไปทำอะไร
ต้องอยู่ในสภาพเดิมอะ
เนี่ย ตัวเครื่อง ตัวเครื่องอ่ะ โอเค แต่สายอ่ะ ไปเอาไปล่อของเรามาแล้วเนี่ย เนี่ย สายเราไม่ได้ส่งไปไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าขายของส่งไปอย่างนี้ ลูกค้าคงไม่เอาหรอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ลูกค้าบอกว่าใช้กับของเขาไม่ได้ มันตัดในระบบเขานะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาที่ตัวสินค้าของเรานะ คือเป็นเพราะเขาเองนะ ที่มันใช้ไม่ได้ อันนี้ลองเครื่องก่อนติดไหม ตัวเครื่องติดใช้งานได้ปกติพัดลมติด แต่ลูกค้าไปล่อนี่มาแล้วเนี่ย แล้วพันเทปมันนะเนี่ยบอกดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วยื่นไป ก๊อปปี้ไป เนี่ย ปกติเป็นสายเต็มนะ ฉนวนเต็มไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ของเราประกอบใหม่ อย่างอื่นก็ปกติทุกอย่าง คืออันเนี้ยลูกค้าส่งกลับมาเนี่ย ถ้าสภาพมันดีมากดีปกติเนี่ย เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ขายอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าอย่างเงี้ย ขายไม่ได้นะ
โอเค
ตามนี้